กายวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจาธัมมานังมโนธาตุตังสัมปยุตตกานันจาวิญญาณังมันไปสองวิญญาณผมบริมาหับกันจริงๆแล้วเมื่อกายรู้สึกเจ็บ มันเจ็บจาก จากอายตนะทางกายที่ตัววิญญาณมันยืนลงอยู่เนี่ย ลึกลงไปวิญญาณธาตุจากมโนวิญญาณธาตุก็มารับช่วง โอ้ยจะเป็นกูเจ็บเด้จากเศร้าเด้ไปหายาใส่มาใส่บาดเนี่ย ยิ่งเจ็บกับมันเท่าไหร่นั่นนั่นเวทนามันทำงานขึ้นไปเรื่อย เราไม่กลับคืนมาดูตัวผู้รู้ว่ารู้ว่าเจ็บ มันก็เลยไปยึดอยู่ที่เวทนายิ่งเจ็บเพิ่มขึ้นไปอีกดีบดีตายซ้ำ ทีนี้ถ้ามันเจ็บ เอาลองดูก็ได้วันนี้ ตอนไปตักอาหาร เอามา พริกสักสักลูกหนึ่งเผ็ดๆนั่นน่ะ เอามากินก้วมก้วมก้วมเขา ไอ้ตัวเผ็ดนั้นไม่ต้องไปรู้จักมันรู้เองว่าโอ้ยจะมันเผ็ด คืนมารู้อีกชั้นหนึ่งย้อนคืนมาอีกรู้ว่ารู้ ว่าเจ็บ รู้ว่ารู้ว่าเผ็ด ตัวรู้ว่าเผ็ดธรรมดานั้นเป็นเวทนาขันธ์ ย้อนคืนมารู้ตัวผู้รู้ ว่ามีความรู้ว่าเผ็ด ตัวนี้คืนมารู้จัก วิญญาณขันธ์ เรียกว่าปริเยยะ ธรรม ธรรมที่จะพึงกำหนดรู้ให้ยิ่งขึ้น ถ้าเราคืนมารู้ว่ารู้ว่า มันมีสองรู้อยู่สองชั้น ถอยหลังคืนมารู้ ว่ามีผู้รู้ ว่าเผ็ด มันจะลืมเผ็ดทางโน้นมันคืนมานี่ ถ้ามันเจ็บนะ สมมุติว่าแตนมันต่อยเอาเข้าให้นี่สักสิบตัวเนี่ย แทนที่จะไปเจ็บกับมันนั่นคืนมารู้ผู้รู้ว่าเจ็บ มันเศร้าเด้ ขาดจากกันปั๊บ ถ้าไม่ทีมันก็คืนมาต่ออีกเจ็บขึ้นกว่าเก่า ถ้ารีบย้อนคืนมารู้ตัวผู้รู้ผู้รู้ว่าเจ็บนี่มันอยู่ตรงไหนโอ้นี่จิตนี่เป็นผู้เจ็บ ปวดขา ขามันสิปวดอย่างขา พี่บักหู้ว่าหู้ว่าปวดพี่เป็นผู้ปวด ย่ามเฮาตายเข้าไปเผาถิ่มกันมันหูจักมันกับแลน โดดกองฟ้อนแลนหนีตัว พอสิมาเผาก่อยเห็นยังก่อยฮ้อน เพตัวมันหูว่าฮ้อนบ่เจ็บมันแหงแลนหนีก่อนแต่เฮิงแต่บ่ทันได้เผาคุณ